อันนี้คือถนนที่ยังไม่กวาด <laughs> ถนนที่ยังไม่กวาดก็คือต้องลุยเอา ข้างล่างก็จะเป็นแบบ เนี่ยล่ะน้ำแข็งไหมน้ำแข็งแบบ มันอย่างล่ะ มันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นร้านน้ำแข็งแหละมันเป็นเกล็ดอะมันเป็นเกล็ดแบบ เขายังว่ามากกว่า มันก็เลยแบบต้องยางลุยลุยเอา ถ้าสมมติว่ากรณีรถมาเนาะรถกวาดถนนมาจะต้องหลบ ต้องหลบให้เขานะว่าแม่นหลบต้องหลบคนนะ คนต้องหลบรถ ก็คือย่างแบบ เขาเรียกอย่างนะย่างแบบ <laughs> ย่างแบบอย่างเนี้ย ย่างแบบไถเอาเนี่ย ย่างแบบบ่ได้ถกขาเนี่ย <laughs> รู้จักคำว่าถกขาไหม <laughs> มันเมินไงเพราะว่า <laughs> ข้างล่างมันเป็นพื้นลานสเก็ตเลยค่ะลานน้ำแข็งอะ ก็คือรอให้เขามา กวาดมันเป็นเวลาเนาะเป็นเวลาเป็นช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานที่ว่าละมือไรตกแบบ ตกคักๆอ่ะ เขาก็กวาดมัดมือแหละมือไรตกแบบ พอประมาณกะ จังไดล่ะ สามเวลาหลังอาหารกับพ่อประมาณเนี่ย มาฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงในการเดิน เสียงการเดิน <laughs> อันนี้คือเดินแบบ ไม่ถกขา <laughs> เดินแบบสไลด์ประมาณนี้เลย เสียงน้ำแข็งแตกปั้ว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 อะ งมทางเอา เพราะว่าถ้ายังบ่กวาดหรือว่ายังบ่มีคนมาเดินก่อนเนาะเดินก่อนเฮาน่ะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นนุ่มไปหมดเลยอะมองบ่เห็นหยัง ก็ประมาณนี้แหละ